ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดหมายถึงคนที่มีวิชาความรู้เป็นอย่างดี หรือรู้ในเรื่องราวต่างๆมากมาย แต่กลับนำมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเอง หรือใช้แก้ไขยามเกิดปัญหาไม่ได้ แน่นอนว่าในทางการเงินเองก็มีคนที่ให้ความสนใจและพยายามศึกษาหาข้อมูลความรู้ต่างๆอยู่เสมอเช่นกัน แต่กลับมีคนเพียงแค่หยิบมือเท่านั้น ที่สามารถนำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้และสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองได้ นั่นอาจจะเป็นเพราะสิ่งที่เขารู้นั้นเกินความจำเป็นหรือเปล่า หรือที่จริงแล้วความรู้ทางด้านการเงินที่จะทำให้มั่งคั่งได้มีเพียงไม่กี่ข้อเท่านั้น คำตอบคือ ถ้าอยากมั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็ขอให้คุณมีแค่สี่รู้ก็เพียงพอแล้ว ข้อที่หนึ่ง รู้หา รู้หาในที่นี้ก็คือการหารายได้หรือเรียกกันง่ายๆว่าการหาเงิน ทุกวันนี้การหาเงินมีมากมายหลายวิธี แต่สิ่งที่ทำให้คนรวยมากมายแตกต่างออกไปคือ พวกเขานอกจากรู้วิธีหาเงินได้ แล้วยังรู้จักวิธีสร้างรายได้ด้วย และวิธีสร้างรายได้นี่เองที่ทำให้คนควรเรียนรู้ เพราะในยุคที่เงินเฟ้อขึ้นทุกปี แถมดอกเบี้ยลดลงจนเกือบแตะที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แบบนี้การหารายได้หลักได้เพียงทางเดียวถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเสี่ยง ลองคิดดูว่าถ้าวันหนึ่งบริษัทที่เราทำงานให้ขอให้เราลาออกในวงเล็บในความจริงแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้ วงเล็บปิด นั่นเท่ากับรายได้ทั้งหมดที่เรามีก็หายไปด้วย ในขณะที่รายได้หายไป รายจ่ายกลับยังอยู่ ดังนั้นสิ่งแรกที่จะช่วยสร้างความมั่นคงและมั่งคั่งให้กับชีวิตได้นั้นก็คือการสร้างหนทางรายได้ให้มีมากกว่าหนึ่งทาง เช่น นาย เอ มีรายได้จากงานประจำเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มีรายได้จากงานพิเศษเดือนละ ห้าพัน บาท รวมแล้วนาย เอ มีรายได้เดือนละ สองหมื่น บาท แต่รายได้จากการทำงานทั้งหมดจำเป็นต้องลงแรงและใช้เวลาจำนวนมาก ทำให้การสร้างรายได้จากการทำงานโดยตรงสร้างความเหนื่อยล้าได้ง่ายๆ การสร้างรายได้ยังมีอีกวิธีที่จะช่วยประหยัดทั้งด้านแรงกายและประหยัดเวลา ที่หลายคนคงได้ยินบ่อยๆ นั่นก็คือ Passive Income นั่นเอง Passive Income คือ การนำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์เพื่อให้เงินทำงานสร้างรายได้แทนตัวเรา ทำให้คนส่วนใหญ่เข้าใจว่า Passive Income คือการที่เราจะมีรายได้โดยไม่ต้องทำงาน แต่ที่จริงถึงจะมี Passive Income เราก็ต้องทำงาน แต่อาจจะไม่ได้ลงแรงและเวลามากเท่าการทำงานทั่วๆไป การสร้าง Passive Income นั้นเกิดขึ้นได้หลายทางเช่นการขายหรือให้เช่าในทรัพย์สินที่เราเป็นเจ้าของ อย่างบ้าน คอนโดมิเนียม ที่ดิน หรือการลงทุนซื้อหุ้นที่ให้เงินปันผล นอกจากนี้การสร้างงานที่มีลิขสิทธิ์ทางปัญญาเองก็ถือว่าเป็น Passive Income เช่น การเขียนหนังสือ การทำอีบุ๊ก หรือการสร้างงานศิลปะ เรียกได้ว่าการสร้างรายได้จากการทำงานและการสร้าง Passive Income ร่วมกันถือเป็นกุญแจสู่ความมั่งคั่ง ข้อที่สอง รู้ใช้ เคยมีคนพูดว่าเงินทองต้องวางแผน นั่นก็เพราะถึงแม้เราจะสามารถสร้างรายได้ได้มากกว่าหนึ่งทาง และประสบความสำเร็จจากการสร้างรายได้ก็ตาม แต่หากบริหารจัดการเงินที่ได้มาไม่ดี นอกจากจะสร้างความร่ำรวยไม่ได้แล้ว อาจจะทำให้รายได้ที่มีหายไปแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยก็ได้ บางคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวของธุรกิจที่ขายดีจนบริษัทเจ๊ง อ่านไม่ผิดหรอก ขายดีจนเจ๊ง เกือบทุกคนที่ได้ยินเรื่องนี้ แปลกใจว่าก็ขายดีแล้วทำไมยังเจ๊งอีก เมื่อค้นหาสาเหตุดีๆแล้ว จะพบว่าสาเหตุที่ทำให้ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จล้มลงนั่นคือการไม่บริหารจัดการเงินให้ดี ได้แก่ หนึ่ง ไม่ทำบัญชีรายรับรายจ่าย การทำธุรกิจโดยไม่ทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพราะคิดว่าธุรกิจของตนมีขนาดเล็ก หรือเจ้าของธุรกิจไม่มีความรู้ทางด้านบัญชี จึงไม่ทำบัญชีก็ตาม ทำให้ธุรกิจดำเนินไปโดยไม่รู้ว่ามีรายจ่ายเท่าไหร่ ใช้เงินลงทุนอะไรไปบ้าง และเมื่อไม่รู้ก็อุดรอยรั่วหรือคุมรายจ่ายไม่ได้ สอง ไม่แบ่งสรรเงินให้ชัดเจน การไม่แบ่งเงินออกเป็นสัดส่วนให้ชัดเจน ทำให้ธุรกิจไม่มีระบบการเงินที่แน่นอน ไม่รู้ว่าเงินส่วนไหนสำหรับใช้เพื่อลงทุนในธุรกิจเช่น ค่าวัตถุดิบ ค่าแรงในการทำงาน เงินสำรองฉุกเฉิน แต่กลับถือว่าเงินส่วนนี้คือเงินที่สามารถหยิบใช้ได้ตลอด จึงไม่รู้ต้นทุนที่แท้จริง และไม่สามารถควบคุมรายจ่ายได้เลย ทำให้บทสรุปของธุรกิจที่สร้างมา คือขาดทุนจนธุรกิจเดินต่อไปไม่ได้ กุญแจสำคัญของการรู้ใช้ในเรื่องเงินเงินทองทองคือ หนึ่ง ประมาณการรายรับรายจ่าย เราควรประมาณการรายรับรายจ่ายในชีวิตโดยการวางแผนเป็นรายปี ลองคิดว่าแต่ละเดือนมีรายจ่าย จ่ายสำคัญอะไร บ้าง หรือมีรายจ่ายพิเศษเช่น ของขวัญสำหรับวันพิเศษ การวางแผนที่จะทำให้ชีวิตการเงินของเราเกิดความมั่นคงและยังใช้รับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดได้ สอง เปรียบเทียบทรัพย์สินกับหนี้สิน สิ่งนี้ทำให้เรารู้ว่าสถานภาพทางการเงินของเราอยู่ในขั้นดีหรือขั้นติดตัวแดง หากไม่ทำก็จะวางแผนการเงินอย่างชัดเจนไม่ได้ และบริหารการเงินของเราเองไม่ได้เช่นกัน สาม ทำบัญชีรายรับรายจ่าย ไม่ว่าจะมีเคล็ดลับทางการเงินใดก็ตาม สิ่งสำคัญที่สุดคือการฝึกทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพราะช่วยให้เรารู้ว่ารายได้ทั้งหมดออกไปไหนบ้าง และจะสามารถควบคุมรายจ่ายได้อย่างไร ข้อที่สาม รู้ออม การออมเงินเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราก้าวผ่านความยากจนได้ แต่จริงๆแล้วหลายคนยังมีความคิดที่ผิดเกี่ยวกับการเงินคือ ใช้เงินก่อนเก็บที่เหลือจากการใช้ค่อยเก็บ แต่ที่จริงต้องเปลี่ยนความคิดเป็นออมเงินก่อนที่เหลือจากการออมค่อยนำไปใช้ เพราะการออมที่ดีคือรายได้ลบเงินออมเท่ากับรายจ่าย แค่เราเริ่มต้นออมเงินเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถสร้างความมั่งคั่งได้แล้ว แต่สิ่งสำคัญที่ต้องคิดถึงก่อนเริ่มออมคือการออมเงินไปเพื่ออะไร การออมเงินไปเรื่อยๆมีโอกาสที่จะล้มเหลวสูง เพราะเราไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน เราไม่รู้ว่าจะออมเงินไปทำไม แต่การมีเป้าหมายการออมเงินที่ชัดเจนจะทำให้การออมมีความท้าทาย และทำให้ประสบความสำเร็จได้มากขึ้น และหากใครยังไม่มีเป้าหมายออมเงินก็ให้เริ่มจากเป้าหมายต่อไปนี้ดู หนึ่ง การออมเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน เพราะอนาคตเป็นเรื่องที่คาดเดาไม่ได้ พรุ่งนี้เราจะต้องเจ็บป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาล หรือต้องออกจากงานที่ทำกระทันหัน การมีเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน ช่วยให้เรามีความมั่นคงในระดับหนึ่ง เราสามารถคำนวณเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินได้จากจำนวนรายจ่ายทั้งหกเดือน คูณหก ในวงเล็บจำนวนเดือน วงเล็บปิด เท่ากับเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน จำนวนเดือนที่ดีไม่ควรน้อยกว่า หก เดือน ยิ่งมากยิ่งดี สอง การออมเงินเพื่อการเกษียณ เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น แล้วการเกษียณหรือวางมือจากการทำงานทั้งหมดที่เป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้น หลายคนกังวลเพราะไม่เตรียมแผนการเกษียณมาก่อน การออมเงินเพื่อการเกษียณ ควรทำหลังจากออมเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน และควรเริ่มออมยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้น อาจจะเริ่มโดยการลงทุนในกองทุนรวมเพื่อการเกษียณที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่า สาม การออมเพื่อโอกาสพิเศษ การออมลักษณะนี้จะเกิดขึ้นเมื่อมีเป้าหมายพิเศษในระยะสั้นๆ เช่น เรียนต่อไปเที่ยวหรือแต่งงาน การออมในโอกาสพิเศษสามารถออมได้ควบคู่ไปกับการออมเพื่อลงทุนเช่นกัน และการออมนี้ควรกำหนดระยะเวลาให้ชัดเจน เพื่อเลือกลักษณะการออมที่ให้ผลตอบแทนที่เหมาะสมทั้งในด้านจำนวนเงิน เวลา และผลตอบแทน ข้อที่สี่ รู้จักลงทุน เมื่อออมเงินมาได้สักระยะหลายคนก็ต่อยอดการออม โดยการนำเงินที่ออมที่มีบางส่วนไปลงทุนก็สามารถสร้างความมั่งคั่งได้เร็วยิ่งขึ้นเช่นกัน แต่อย่าลืมว่าทุกการลงทุนก็มีความเสี่ยงการนำเงินไปลงทุนโดยขาดความรู้ความเข้าใจ คือเรื่องอันตรายเป็นอย่างมาก ดังนั้นก่อนลงทุนทุกครั้งควรศึกษาสินทรัพย์ที่จะลงทุนอย่างละเอียด การลงทุนมีหลายประเภท แต่ละประเภทมีข้อดีและข้อจำกัดแตกต่างกันออกไป เมื่อเลือกลงทุนให้เหมาะสมกับความชอบของตนเอง ศึกษารายละเอียดการลงทุน สร้างแผนงาน แผนการลงทุน และบริหารจัดการการลงทุนให้ชัดเจน ก็จะสามารถเริ่มต้นลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทนให้กับตัวเองได้ เคล็ดลับสี่รู้ปูทางสู่ความมั่งคั่ง เป็นหนทางสู่ความสำเร็จทางด้านการเงินก็จริง แต่สำคัญที่สุดคือการนำไปใช้ เพราะถึงจะมีความรู้ด้านการเงินมากมายเพียงใด แต่หากไม่เริ่มต้นนำไปใช้และปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิต ก็ไม่มีทางก้าวสู่ความมั่งคั่งได้เช่นกัน